แล้วพี่ว่าเป็นสิวพี่เครียดมากไม่รู้จะทำไงดีแล้วก็นึกถึงพี่จิ๊บเพราะว่านึกถึงสิวนึกถึงพี่จิ๊บเพราะาพี่จิ๊บเป็นสิวไม่ใช่พี่จิ๊บไม่ได้เป็นสิวพี่จิ๊บไม่มีสิวก็เลยต้องคุยกับพี่จิ๊บทีนี้เนี่ยก็มาหาพี่จิ๊บเพื่อจะมาเอาอยากแก้สิวทีนี้พี่จิ๊บก็ไม่อยู่ที่เพื่อจะมาคุยเรื่องสิวทีนี้ก็ไม่เจอสักทีก็ไม่ได้รู้เลยว่าจะเป็นสิวเราจะทำยังไงดีมาถึงบ้านมาถึงออฟฟิศก็ยังไม่เจอพี่จิ๊บอีกแล้วไม่รู้อยู่ไหนแล้วสิวก็ยังไม่หายทำยังไงทำยังไงแแแลลล้้้้้้้วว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 กกกก็็็็็เเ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 เจจจจออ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 อตตตตตััััันนนนนนีีีีใช่่่่่่่่่ปปะะะะะาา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 าสิยยยยยงดดดไไไมพรรรรรรรหคื เจนั่เรอตัวนัตัวนีม่เราเจอแล้วถ้าเราไม่เจอพิจิ๊กแต่เราเจอตัวนี้เราก็จะไม่สนใจพิจิตรเราก็จะไปแล้วนะแต่อะไรอ่อยอ่ะดูบ้านที่ดีคนนั่งรอเนาะเดี๋ยวของบ้านมาได้นั่งเจอเขานั่งค่ะต้องเกี่ยวกับสิวแน่ๆเลยพี่จิ๊กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเนี่ยมเป็นสิวอุ้เกีียดเล ไปด,ด,ด,ดูยามเดิม,มยมมมามใหม่เก็ไปทำาลงมใหม่เนี่ยเสียนห้องน้ำเสียพห้องน้ำเสร็จห้องน้ำในห้องบาเออก เป็สิวเพียดมากเลยยังสงสัยเป็นเวรโลกเวีกลร,รมือนพี่จิ๊บดาวอ่อยมาก <c oughs> ไม่เป็นไรคะ่ะสิวรักษาได้ <c oughs> แต่ขาวเนี่ยดิคือแบบไปทะเลมาเนี่ยล่าสุดที่เคยถ่ายคลิปบบไปทะเลมาเยอะแล้วก็ดำแบบโอ้ยเรื่องดวก็ช่วยได้ค่ะตอนนี้พี่มีตัวเด็ดมากๆเลยของแบรนด์ที่ <c oughs> พี่พูดอะไร <ว S 1> หนูเ<ห>ชื่อหมดี่กหนะในนมหนูเนี่ยแหละช่วยดีๆเลยนี่ทำนมมาดีมากๆเลยอะไรอะตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่เรียกว่าレスบอลเทลนะคะตัวนี้เนี่ยตอนนี้ดังมากๆของแบรนด์ที่ปกติเจอเจอพี่จิ๊พี่จิ โอเคไม่ทันใช่ไหมขอน้ำหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกินตอนไหนอ่ะกินตอนไหนเนี่ยคือทาตอนไหนก็ได้เพราะว่าจริงๆวิตามินตัวเนี้ยที่ใช้กลไกในการย่อย6-8ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้หมด จิ๊วถ้ามันทําให้ขาวอะจะแปลว่ามันต้องเป็นกูต้าหรือคอลลาเจนแน่ๆเลยใช่ม<ช>ที่เ<ล>ขาเ<ล>ชอบกินกันตลอดตลอดไงไม่ใช่เลยค่ะเพราะถ้าเป็นของพี่แล้วเนี่ยพี่จะไม่ขายกูต้าหรือคอลลาเจนแน่นอนอันนี้นะคะเป็นสารสกัดที่เรียกว่าเลสโซลาเทลแล้วก็ตัวที่ขาวเนี่ยพี่ใช้สารที่เรียกว่า ALA นะคะเป็นสาร<ม>ตั้งต้นกูต้าไฮโอนอีกทีนึงค่ะเขาเป็นตัวแม่เป็นตัวแม่เป็นตัวแม่ใช่คือปกติไงเรากินแต่ลูกๆอยู่เรากินไปไปอยู่นี่เรากินหัวเลยใช่ค่ะมันขาวรวยกว่าในกล่องมันเป็นยังไงคะเหมือนไม่เคยเห็นมาก่่่่ออนนนเเเเเลยยยาาาาาะะม้ถึงววรรแบูพี การที่เราอยากรู้ว่าเขาใช้อะไรแล้วเขากินอะไรนะเราต้องไปบุกถึงบ้านเขาถึงจะรู้นะคะเพราะว่ากล่องที่กินกเน,น,นี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะหนีาออวซื้อก็แต่งหน้าอีกนึงบอกว่าแต่จริงกินเป็นงี้อ๋อมันคือมันเป็นหัวเลยมองหัว <c oughs> ของมันเลยคือแบบเล็กขาวแบบถึงกล่นมันเลยใช่ไหมใช่คะ่ะอ๋อแล้วมันแตกต่างกับพวกกูต้าก,กับอะไนยังไเงเพราะว่า <c oughs> พวกพวกนั้นเขาก็ทำให้ขาเห เอ่ออันนี้นะคะคือการดูดซึมดีกว่าแล้วก็โมเลกุลเล็กกว่ามากๆเลยเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะคะว่าโมเลกุลของเร้าเนี่ยเล็กกว่าประมาณ300อเท่าเลยมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูแสดงว่ากดที่ได้รับมันจะดีกว่าดีกว่าค่ะเพราะว่าร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าอันนี้นะคะเราก็จะเทเวโรนิก้าลงไปหนึ่งกองแล้วก็อีกแก้วหนึ่งเราจะใส่อันนี้พอเทเวโรนิก้าลงไปจะเห็นเลยนะคะว่าทิ้งตัวลงไปทางด้านล่างเลยแต่ถ้าเราเทเห็นไหมคะว่าโมเลกุลมันมันจะค้างเติ่งไว้มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะแบบ ค้างอยู่ด้านบนในขณะที่แบบอันนี้ก็คือพร้อมจะละลายแล้วมันเป็นโมเลกุลที่เล็กเนาะเลยดูแบบคนง่ายเออ,อหอมมากแต่อันนี้ก็คือแบบอันนี้ก็สามารถที่จะเอานิ้วแบบแยลงไปได้เลยมือนิ้วไม่เปียกด้วยนี่คอนเฟิร์มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทร่างกายจะซึมซับเนี่ยอันนี้เขาจะเร็วกว่าด้วยได้ค่ะดูซึมได้ดีกว่าอันนี้ก็คืออะโมเลกุลมันใหญ่ค่ะดูซึมได้ยากมันดูความแตกต่างนะคร ดูความแตกต่างอันนี้หอมมากเลยแต่อันนี้ก็รอนานหน่อยท้องตื้ก่อนแล้วก็๋ <c oughs> <c oughs> อ,อไม่ใช่แล้วนานไหมคะพี่จิ๊บกว่าจะเห็นผลนะไม่นานค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะมันใช้บนกตัวเลสโอรเทเรลยรงะทานเข้าไปเนี่ยมันจะทาให้เลือดแตกตัวได้ดีระบบเวียนได้ดีมันก็เลยทําให้เห็นผลเร็วมากประมาณเนี่ยจริงๆทานเข้าไปเรื่องไวเนี่ยคือหน้าใสาไวมากแล้วก็หลังจากนั้นจะขาว หนึ่งกล่องขาวแน่นอนค่ะในหนึ่งกล่องใช่หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะหนึ่งกล่องมีสามสิบซองขาวแน่นอนเดือนนึงด้วยเนาะไม่ต้องซื้อบ่อยเนาะเดือนนึงเงินเดือนออกก็ซื้อเลยสักกล่องเว้ยอร่อยด้วยมากเลยนะพี่ก็กินตัวนี้ตัวเดียวเลยมีรูปไหมมีค่ะอุ้ยยอดเดี๋ยวพี่จะให้ดูแบบแขนพี่ว่าพี่เป็นคนดำมากนี่ไงรูปตอนดำมัยัง้ย ดํามากอ๋อวิ่งท่านี้ําอย่างงี้คือดูตอนนี้คือเป็นเหมือนคนละคนเลยอะใช่ค่ะเออพี่จิ๊บนี่เป็นผู้ใหญ่เที่ยวฟรีนับถือคนหนึ่งที่นางเดือดรอบรู้รอบด้านตอนแรกอะรู้เรื่องสิวมากตอนนี้คือมอมาพัฒนาการเป็นผิวซึ่งมันโอเคเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละอย่างเนาะใช่คือการคิดคิดชาเป็นอาหารเสริมที่มีงานวิจัยระดับโลกด้วยค่ะตัวนี้ไม่ไม่ใช่เป็นอาหารเสริมท<ส>ั<ส>่วไปอืมโอเคไม่อ่อยนี่ไม่คู่ควรแน่แน่จริงเพราะว่าก่อนที่จะถึงมึงผ่านปากไปก่อนนนะี้ อ้อยไม่ได้นะชอบแล้วถ้าเกิดมันเห็นผลเร็วขนาดนี้เห็นผลไวในกล่องเดียวเนี้ยพี่จิ๊บมันอันตรายไหมเอาจริงๆถามจริงเลยไม่อันตรายแน่นอนค่ะเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเรานำเข้าจากไรอออร์แกนิกที่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าใช้กลไกย่อยเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงนะคะไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอนเพราะว่าจะค่อยๆย่อยแล้วก็ค่อยๆดูดซึมเข้าไปค่ะย่อยแล้วย่อยย่อยโอเคมากวันเหมือนเลือดแรงมากทุกอย่างปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนค่ะ มันเป็นอะไรที่บูสเข้าไปเลยแล้วส่วนผสมด้านหลังกรอบทุกอย่างเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่ได้รับง,งานวิจัยจากอเมริกาทั้งหมดเลยนะคะมีบอกหมดเลยนะคะในส่วนของนี้นะคะอย่าได้ก๊อปกันนะคะตอบความเลยนะคะชอบก,อบก๊อปกตีนะตอบไลย พี่จิงแล้วถทาพี่กินหมดไงถ้าสมมติวันนี้พี่ให้ใครอะแล้ว,วพี่จะไปหาซื้อได้ที่ไหนอะแสดงว่าต้องจองตั๋วเครื่องบินไปเพื่อไปหาเวเดนิกาที่ต่างประเทศแน่นนซื้อได้ไม่ใช่ค่ะสั่งซื้อได้ได้ที่นี่แล้วค่ะเพราะว่าพี่อะขายเป็นคนนำ้ำเข้ามาขายเรียบร้อยสั่งซื้อได้ที่พี่เสื้อเขียวคนนี้แล้วนะคะเพราะว่าการช่องทางการต่ออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหาซื้อได้ไม่ต้องไปจองตั๋วนะคะแต่ว่าวันนี้อยเนี่ย mm hmm. จริงๆอะ นางดีๆแบบนี้ว,ว่าเออเนี่ยธนาว่าพี่จิบ๊บแลวหนูช่วยช่วยอุดหนุนหน้าอะไรยเงี้ยน,นางก็จะบอกไม่เป็นไรเอาไปเลยแต่หาย,ยากโอกาสที่แม่จะซื้อของคนนะ ทุกทีแม่ขอฟรีแต่ว่าอ๋อดวงก,ก็ดีวันนี้ไม่ใช่แม่ถ้านังพูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรพี่จิ๊บของซื้อของาขาดมันซื้อแต่แต่หนูซื้อเองไงเนี่ยแต่ว่าแถามก็ได้อืมแถมก็ได้แต่ว่านางอต้องพูดรอบสองแน,น่นอนต้องบอกว่าไม่เป็นไรเอาไปเลยรอบสองเราถึงได้ค่อยตกลงๆๆลว่าอ๋อไม่เป็นไรนั้นนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรีวิวให้ก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยว่าถ้าพี่อุตส่าห์มีกำใจอะไรเงี้ยแต่ว่าขอเดินละกล่องมาอย่างเงี้ยพี่จิ๊บอร่อยอ่ะพี่จิ๊บวว่่าาเเป็นดี๋ยวพพีีี่่่ออดหนนนะกลงเ้ย เท่าไหร่คะ1950ค่ะโอเคโอเคเรียกพี่จีฟีเรียกทำไมทำไมเขาไม่บอกว่าให้เบียร์รอบติดรอบติดอบติดรอบติดรอค่าเดี๋ยวออฟฟิศโอนเลยเนาะพี่จีฟโอนเลยโอนโอนจริงๆนะค่าเฮ้ยเขาไม่โอนด้ะเขาไม่ให้เบียร์เครียด